แล้วนี่ไปไหน โอ้พี่เหรอโอ้พี่เหรอ ฮะ คนอย่างนี้แล้วหนี เท่าไหร่ แล้วมึงชนทำไม แล้วมึงหนีทำไม ฮะ คนรู้เลยเขาหนีอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดเรา เอามา อ่ะไปตาม ที่เบอร์อะไร ก็อย่าหนีวันหลังคนอย่าหนี เข้าใจไหมกราบรถกู เข้าใจไหม ไม่รู้จะรถอะไรเบอร์โทรศัพท์อะไร